นายสุวิทย์ วิจิตรโสภา ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเขตตรวจราชการที่ หนึ่ง ในฐานะประธานคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดลพบุรี เป็นประธานการประชุมเพื่อติดตามผลการดำเนินงาน แผนงานโครงการตามแผนการตรวจราชการแบบบูรณาการในจังหวัดลพบุรี โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์สุรพงษ์ปนาถกุล รองประธานคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดลพบุรี คณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัด และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมการประชุมที่ห้องประชุมพระปรางสามยอดชั้น สี่ ศาลากลางจังหวัดลพบุรีครับ สำหรับการประชุมในครั้งนี้เป็นการประชุมคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดลพบุรี ครั้งที่ สาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยที่ประชุมได้รายงานผลการประชุมแบบไม่เป็นทางการ รายงานผลการใช้จ่ายเงินงบประมาณในการดำเนินงานของคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัด ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก และร่วมกันพิจารณารายงานผลการสอดส่องโครงการของกทจ.จังหวัดลพบุรีประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน ยี่สิบเจ็ด โครงการอีกด้วยครับ